สวัสดีจ้าเด็กๆนะครับพี่เฉียบนะครับวันนี้พี่เฉียบจะมาสอน Calculus 1โดยที่พี่เฉียบยกตัวอย่างของข้อสอบเลยครับแนวข้อสอบนะครับเวลาน้องอยู่ปี1เทอม1ที่น้องต้องเรียนเรื่อง Calculus 1นะครับโจทย์ก็เป็นลักษณะนี้ครับ y เท่ากับไอ้บ้านนี้ทั้งก้อนเลยฮะ แล้วก็ถามหา y diff ครับนี่คือเรื่อง derivative คิดว่ายากใช่ไหมครับอดใจไว้ก่อนครับเดี๋ยวพี่เฉียบขออนุญาตไปสอนอีกอันหนึ่ง5นาทีแล้วเดี๋ยวกลับมาสอนข้อนี้นะครับพี่มั่นใจว่าน้องจะสามารถทำข้อนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ happy แน่นอนบอกให้พี่เฉียบ5นาทีของมึงเนี่ยเอาไปทำอะไรเอาแบบนี้ครับพี่จะมาสอน topic 1 topic ครับซึ่งเป็น topic ที่สำคัญมากๆครับเราเรียกว่า กฎลูกโซ่ครับ หรือเรียกว่า chain rule ครับ หลายคนเรียกมันว่ากฎลูกโซ่ นะครับ บางคนก็บอกว่าพี่เฉียบผมรู้จักแล้วใจเย็นครับพี่เฉียบขอเวลาแค่5นาทีอธิบายนี้ให้ฟังนะครับกฎลูกโซ่คืออะไรเอ่ยนะครับ chain rule คืออะไรให้น้องจำครับ chain rule คือเหมือนกับคนที่ขี้ก๊อปปี้คนอื่นเข้าไปเรื่อยๆอธิบายคร่าวๆครับให้เป็นลักษณะนี้ น้องรู้ใช่ไหมครับว่าสมมุติ d by dx ครับ ของ x กำลัง4น้องบอกว่าเท่ากับ 4 x กำลัง3เหตุผลเพราะว่าอะไรครับเหตุผลเพราะว่าน้อง diff เทียบ x ครับแล้วก็ ฐานของมันก็เป็น x เราก็ diff ลงมาตามปกตินะครับแต่ถ้าพี่ชิบถามบอกเฮ้ยแล้วถ้าฉันต้องการจะ diff ตัวนี้ล่ะ x กำลัง2บวก3ทั้งหมดยกกำลัง4ครับ ห้ามตอบเป็น4วงเล็บ x กำลัง2บวก3อย่างนี้นะครับบอกแล้วยังไงพี่เฉียบตัวนี้ครับให้เราไป use chain rule ครับ ให้เราใช้กฎลูกโซ่ครับก็คือ use chain rule เป็นยังไงพี่เฉียบ chain rule เขาจะพูดถึงว่าสูตร original เนี่ยเรามีสูตรตัวนี้ครับ d by dx ของ x กำลัง n เท่ากับ n x ยกกำลัง n ลบ1นะครับเหมือนที่เราทำข้อนี้ไปโดยที่ถ้าน้องสังเกตดีๆครับมันจะเป็นอย่างนี้ได้ครับ diff เทียบ x ครับ base ของมันต้องเป็นอะไรด้วยครับ เป็น x ครับเราถึงจะ copy เราถึงจะได้ formula ตัวนี้เกิดขึ้นแต่ถ้าเรา diff เทียบ x ครับ แต่ base ของมันครับ base ของตัวที่เป็นถูกยกกำลังไม่ใช่ x เขาบอกไม่ต้องสนใจครับมองเป็นสี่เหลี่ยมก้อนนึงครับเป็นอะไรก็ได้ครับมองเป็นสี่เหลี่ยมก้อนหนึ่งยกกำลัง n นะครับแล้วเราก็ copy สูตรข้างบนลงมาเลยครับ อันนี้ก็กลายเป็น n ครับสี่เหลี่ยมยกกำลัง n ลบ1แต่ทุกครั้งที่ diff ครับให้เรา diff สี่เหลี่ยมซ้ำทุกครั้ง นี่คือ chain rule ครับ เห็นไหมครับ Copy สูตร Original ครับ แล้วก็ diff ซ้ำทุกครั้ง มีตัวอย่างไหมพี่เฉียบมีครับ ขอให้เรารู้สูตร Original ครับ เราสามารถสร้าง chain rule ขึ้นมาได้นะครับ เช่น วันนี้พี่จะบอกว่าเนื่องจากครับ เรามีสูตรตัวนี้ครับ d by dx ของ sin x diff sin ได้อะไรครับ หลายๆ คนจำได้ครับ diff sin ได้ cos เหตุผลว่าอะไรครับ เพราะเรา diff เทียบ x มุมของ sin ก็ต้องเป็น x ถึงจะกลายเป็น cos แล้วถ้ามุมของ sin ไม่ใช่ x ล่ะพี่เฉียบ มันก็ไม่ต้องตกใจครับ น้องก็ copy มาเลยครับ d by dx ของ sin ครับ มุมของ sin ไม่ใช่ x ครับ ช่างแม่งครับ เซตเป็นสี่เหลี่ยมใดๆขึ้นมาก็ได้ครับโอเคไหมครับ มองเป็นสี่เหลี่ยม diff sin สี่เหลี่ยมก็ copy มาครับ ก็ต้องกลายเป็น cos อะไรครับ cos สี่เหลี่ยม เห็นไหมครับ diff sin ได้ cos เห็นป่ะ diff sin สี่เหลี่ยมก็ได้ cos สี่เหลี่ยม แต่ทุกครั้งที่เรา diff สี่เหลี่ยมครับไอ้ทุกครั้งที่เป็น chain rule ครับ ให้เราตามตูดด้วย diff สี่เหลี่ยมซ้ำทุกครั้ง นี่คือกติกาของ chain rule บอกเอาใหม่ โทษครับ สมมุติว่าเรามีสูตร diff ln x ครับ สูตรมันคือ 1 ส่วน x นะครับ เหตุผลที่มันใช้สูตรนี้ได้ นี่คือสูตร original diff เทียบ x ครับ หลัง ln ก็เป็น x ถูกไหมครับ มันเลยกลายเป็น 1 ส่วน x เฮ้ยพี่ แล้วถ้าหลัง ln แม่งไม่ใช่ x หรอวะ ได้ เป็นอะไรก็ได้ครับ น้องก็ตีเป็นอะไรครับ ตีเป็นสี่เหลี่ยมครับ Copy สูตรที่มันมีครับ diff ln x ได้ 1 ส่วน x diff ln สี่เหลี่ยมก็ต้องกลายเป็น 1 ส่วนอะไรครับ 1 ส่วนสี่เหลี่ยมครับ แต่ chain rule บอกว่าให้ตามอะไรครับ ให้ตามตูดด้วย diff สี่เหลี่ยมซ้ำทุกครั้งโอเคไหมครับ นี่คือ chain rule อ่ะ ขอเวลาอีก1นาที ดูตัวอย่างสักข้อหนึ่งครับ จะได้หายข้องใจนะครับ พี่เฉียบให้ y ครับ เท่ากับ sin ครับ ของ 3x กำลังสองพี่บอกว่าให้เราหา y prime เราก็บอกครับว่า y prime เนี่ยเท่ากับ d by dx ของ sin วงเล็บ 3x กำลังสองน้องเห็นไหมครับ น้อง diff เทียบ x ครับ แต่มุมของ sin ไม่ใช่ x ก็มองเป็นอะไรครับ มองเป็นสี่เหลี่ยม ถูกไหมครับ diff sin สี่เหลี่ยมก็กลายเป็น cos สี่เหลี่ยม เขียนงี้ก็ได้ครับ diff สี่เหลี่ยมซ้ำ ถูกไหมตาม pattern ตัวนี้เลย แล้วสี่เหลี่ยมของคุณคืออะไรล่ะ สี่เหลี่ยมของคุณคือ 3x กำลัง2 3x กำลัง2เพราะฉะนั้นครับ ไอ้บ้านี่ก็เลยกลายเป็น cos ครับ 3x กำลัง2คูณอยู่กับเห็นไหมครับ diff 3x กำลัง2กลายเป็น 6x ตอบจ้ะ นี่คือตัวอย่างของ chain rule โหเราสามารถสอนจบภายในนาที5นาทีกว่าๆนะครับอ่ะ บอกอ้าวมาดูข้อนี้ครับ ข้อนี้เดี๋ยวเราก็ใช้กติกาของ chain rule สุดลมหายใจจ้ะ เรามาทำพร้อมกัน มา วิธีการทำครับ บอกว่า y prime ครับเท่ากับ d by dx นะครับวงเล็บเปิดครับ แทนครับ sin ครับ มุมของ sin เป็น ln ครับค่าหลัง ln ก็คือ cos e กำลัง x เป็นเล็บทั้งหมดยกกำลัง4บอกทำไมต้องทำอย่างนี้นะครับจำไว้เลยครับกำลังตรงกลางคือกำลังทั้งหมดครับ กำลังตรงกลางครับคือกำลังทั้งหมด นะครับ all ครับ all power fourth ก็คือน้องต้องดึงไปข้างนอกก่อนนะครับแล้วเราก็มาดูครับ มี power เข้ามาเกี่ยวครับเฮ้ยมี power เข้ามาเกี่ยวน้อง diff เทียบอะไรเอ่ยน้อง diff เทียบ x ครับแต่ base ของน้องไม่ใช่ x น้องก็มองเป็นสี่เหลี่ยม มองออกไหมนะครับ แล้วก็ตบอะไรลงมาครับตบ4ลงมาสี่เหลี่ยมของเราก็คือก้อนนี้ทั้งก้อน เหลือกำลัง3ถูกไหมครับแต่เราต้อง diff อะไรซ้ำครับ diff สี่เหลี่ยมซ้ำ ก็คือ diff tan ครับ ของ sin ln cos e กำลัง x ซ้ำ ถูกไหมเพราะมันมีเหตุผลนี้ไงครับ d by dx ของ x กำลัง n เท่ากับ n x ยกกำลัง n ลบ1เพราะฉะนั้นถ้าเรา copy ครับ d by dx ของสี่เหลี่ยมยกกำลัง n ก็กลายเป็น n สี่เหลี่ยมยกกำลัง n ลบ1แต่เราต้อง diff อะไรซ้ำครับ diff สี่เหลี่ยมซ้ำนี่ เคลียร์ไหมนะครับ พอถึงบรรทัดนี้แล้วนะครับคราวนี้เราก็มาดูครับไม่มีกำลังนะครับไม่มีกำลังเราก็มาดูต่อเรา diff เทียบอะไรครับ เรา diff เทียบ tan เฮ้ยพี่เฉียบมีสูตรไหมมีสูตรมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมย่อแป๊บหนึ่ง เก็บไปตรงนี้ก่อน สูตรมันมีอะไรครับมันมีตัวนี้ฮะ ปกติเนี่ย เรา diff tan x มันต้องกลายเป็น sec กำลัง 2x อย่างนี้นะครับ ตัวนี้เรา diff เทียบ x ไอ้บ้านนี้ก็ต้อง x ด้วยแต่ถ้าไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ x ล่ะไม่มีปัญหา ชิล มองไปเลยจ้ะมองเป็นสี่เหลี่ยมไง แล้วก็ copy ครับกลายเป็น sec square สี่เหลี่ยมแล้วก็ diff อะไรซ้ำ diff สี่เหลี่ยมซ้ำเห็นไหมครับ chain rule chain rule คือการ copy สิ่งที่มันมีนะครับ ไปย่อเก็บไว้ กลับมาครับเรา diff เทียบ x หลัง tan ไม่ใช่ x เราก็มองเป็นกล่องสี่เหลี่ยมใบใหม่ครับ นี่เห็นยัง ไอตัวนี้เขียนเหมือนเดิมครับกลายเป็น4วงเล็บเปิดครับ tan sin ครับ ln cos e กำลัง x ทั้งหมดกำลัง3นะครับ diff tan ก็กลายเป็น sec square ครับของสี่เหลี่ยมก็คือ sin ครับ ln cos e กำลัง x ถูกไหมครับแต่เราต้อง diff สี่เหลี่ยมซ้ำ เราก็เลยต้อง diff อะไรครับ diff sin มุมของ sin คือ ln cos e กำลัง x ซ้ำ ถูกไหมครับ ทำต่อมาครับมา ไอชุดนี้ทั้งชุดครับเหมือนเดิมเลยครับเนี่ยครับทั้งชุดเหมือนเดิมครับเดี๋ยวพี่จะขออนุญาต copy นะครับแป๊บหนึ่ง น้องก็ลงมาใส่ครับ ถูกไหมแล้วเรามาดูดิเฮ้ยพี่เฉียบ มันเป็นยังไงเอ่ยวันนี้ฉัน diff เทียบ x แต่หลัง sin ไม่ใช่ x ครับมุมของ sin มองเป็นสี่เหลี่ยม จากสูตรเมื่อกี้นี้ diff sin สี่เหลี่ยมน้องก็ได้กลายเป็น cos สี่เหลี่ยมครับก็คือ cos ของ ln cos e กำลัง x แต่แน่นอนครับน้องต้องตามตูดด้วย diff อะไรครับ diff สี่เหลี่ยมซ้ำก็คือ ln ของ cos e กำลัง x ซ้ำ ถูกต้องไหม ทันนะครับโอเคขออนุญาตอีกหนึ่งครั้งครับขออนุญาตย่อนิดหนึ่งเผอิญว่าเดี๋ยวมันไม่พอ โอเค นะครับ ถัดมาครับถัดมา เรา diff เทียบ x ครับ ถูกไหมถูกไหมเมื่อกี้เรามองนี่เป็นสี่เหลี่ยมถูกไหมครับได้ cos สี่เหลี่ยมแล้วก็ diff สี่เหลี่ยมซ้ำนะครับเรา diff เทียบ x แต่หลัง ln ไม่ใช่ x ก็มองเป็นสี่เหลี่ยม ครับมีสูตรแล้วพี่มีดิ เมื่อกี้ครูเพิ่งสอนไปเอง d by dx ของ ln x ตรงนี้เป็น1ส่วนอะไรครับ1ส่วน x เพราะฉะนั้นถ้า d by dx ของ ln สี่เหลี่ยม นะครับมันก็กลายเป็น1ส่วนอะไรครับ1ส่วนสี่เหลี่ยม diff อะไรซ้ำจ้ะ diff สี่เหลี่ยมซ้ำ ทันนะครับนี่ไงตาม property ของมันเลยนะครับ เราก็ ทำเหมือนเดิมครับ ขออนุญาตนะครับ ตกแต่งสวยงามมานะครับ diff ln สี่เหลี่ยมครับกลายเป็น1ส่วนสี่เหลี่ยม copy เลยครับเป็น1ส่วนด้วย cos e กำลัง x แล้วเราก็ต้อง diff อะไรซ้ำครับ diff สี่เหลี่ยมซ้ำก็คือ cos e กำลัง x ทำต่อลงมาครับ เรา diff เทียบ x ครับแต่มุมของ cos ไม่ใช่ x มองไปอะไรครับมองเป็นสี่เหลี่ยม น้องก็จะได้เท่ากับครับ ถึงเวลาในห้องสอบมันจะปวดมือหนึ่งนะครับก็ต้องค่อยๆทำนะครับมา diff cos ได้ลบไซน์ครับนี่ครับลบไซน์ e กำลัง x ใส่วงเล็บด้วยนะครับเพราะถ้าน้องไม่ใส่วงเล็บครับน้องจะเห็นว่า มันเป็นก้อนแรกแล้วมาลบด้วยก้อนหลังซึ่งความเป็นจริงมันไม่ใช่ครับมันคูณกันอยู่ครับใส่วงเล็บอย่างนี้ครับอาจารย์ได้ไม่ตัดแต่เราต้อง diff อะไรซ้ำครับ diff ตัวนี้ซ้ำก็เลยกลายเป็น e กำลัง x นะครับแล้วก็เขียนทั้งหมดครับกลายเป็นบรรทัดเดียวครับ นะครับใครขี้เกียจก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ฮะ นะครับ แล้วก็คูณด้วย e กำลัง x ก้อนสุดท้าย ตอบจ้ะ จบแล้วครับนี่เห็นไหมนะครับฝึกทำดีๆนะครับอย่าเขียนสัญลักษณ์อย่างนี้นะละอย่างนี้นะครับอย่างนี้ภาษาไทยภาษาอังกฤษไม่มีนะจ๊ะโอเคนะครับวันนี้พี่เฉียบพอแค่นี้ยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะครับใครหงุดหงิดใครข้องใจข้อไหนลองสกิปมาใครอยากจะเรียนพิเศษก็ได้นะครับลอง inbox เข้ามาโอเคครับพอครับเลิกบ๊ายบายจ้ะ